ยิ่งเป็นชาวบ้านชาวฆราวาสเท่าไหร่ ยิ่งจำเป็นที่จะต้องอยู่เหนืออำนาจของอารมณ์ มากเท่านั้นน่ะ มิฉะนั้นจะเป็นทุกข์ มากจนเป็นบ้าและตายเลย ถ้าว่าอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์มันก็ไป กระทำ ชนิดที่ว่าหลงไหลในอารมณ์เป็นทาสของอารมณ์เช่นอบายมุข อย่างแรง กามารมณ์อย่างแรงอะไรอะไรก็อย่างแรง ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มีปัญหาท่วมตัวจนเป็นบ้า แล้วก็ตายเลยนี่เรียกว่ามันอยู่ ใต้อำนาจของอารมณ์ เราอยู่ในโลก คืออารมณ์เต็มไปด้วยอารมณ์